สวัสดีค่ะฝนสุคนทิพย์นาคเกษมนะคะ
ครับผม
วันนี้มาอยู่ที่ The Art House by Lalanta Fine Art นะคะ วันนี้เป็นงานนิทรรศการที่เราจัดสำหรับ สวมใส่ได้ก็คือเป็น art ที่เอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันที่ฝนใส่อยู่เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งใน Wearable Art นะคะ วันนี้เราเชิญศิลปิน หรือต้องเรียกว่าเป็นดีไซเนอร์ดีกว่าสองท่านนะคะ ท่านแรกก็คือคุณณัฐวรรณ ตันหยงมาศหรือคุณก้อย แล้วก็ท่านที่สองเนี่ยคือคุณพริ้งบุญนาค ทั้งสองท่านเนี่ยเป็นดีไซเนอร์ซึ่งทำทางด้านจิวเวลรี่นะคะคุณคุณณัฐวรรณหรือคุณก้อยเนี่ยใช้ปีกแมลงทับ มามาทำงานศิลปะ ส่วนคุณพริ้งเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก สัตว์ต่างๆ ซึ่งมีความหมายดีแล้วก็มาทำให้น่ารักสำหรับสวมใส่ได้ งานของทั้งสองท่านเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบของ พลอยเนื้ออ่อน ซึ่งเป็นซึ่งเป็นต้องเรียกว่าเป็น semi precious เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการยกระดับ งานงานศิลปะหรืองานคราฟต์ขึ้นมาเพื่อสามารถที่จะสวมใส่ได้ในชีวิตประจำวัน ก็ขอเชิญมาชมนะคะที่ The Art House อยู่ที่ชั้น สอง River City นะคะ เราจะจัดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ จนถึงสิ้นเดือนมกราคมค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ค่ะณัฐวรรณ
ครับผม
ตันหยงมาศค่ะ ก็เป็นเจ้าของแบรนด์ เครื่องประดับปีกแมลงทับนาฏค่ะ คือแบรนด์ของเราจะทำเฉพาะเครื่องประดับที่เป็นปีกแมลงทับเท่านั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็วันนี้ที่พิเศษก็คือว่าอันนี้เป็น costume jewelry collection แรกของเราค่ะ
ครับ
ซึ่งเอาปีกแมลงทับเนี่ยมาตัดตาม shape แล้วก็ทำขึ้นมาให้มีความร่วมสมัยมากกว่าที่จะเป็นแบบปีกธรรมดาค่ะ
อืม
ใช้งานได้จริงแล้วก็สามารถใช้งานได้หลากหลายขึ้นเอ่อคอลเลกชันนี้ค่ะก็ความพิเศษก็คือว่าอย่างนี้อันนี้จะเป็นปีกที่เป็นสีเขียวเหลือบส้ม
ครับ
ซึ่งจะเป็นสีที่ค่อนข้างหายาก มากกว่าสีเขียวเหลือบน้ำเงินที่เราเห็นเห็นกันค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ สไตล์ของคอลเลกชันนี้จะเป็น Art Deco ค่ะ ที่จะมีความแบบสนุกมากขึ้น แล้วเราเอาเลื่อมของปีกแมลงทับค่ะ มา shape มันใหม่ให้เป็นไปตาม shape ต่างๆที่เราต้องการค่ะ
ตัวเรือนนี้ ตัว ตัวเรือนที่จะไปติดปีกแมงทับนี่ทำด้วยอะไร
ค่ะ
อะไรยังไง
ตัวเรือนเป็นเงินแล้วก็ฝังพลอย
อา
smoky quartz ค่ะ
เรา เราทำเครื่องเงินเอง หรือว่าเรา เราสั่งทำตัวนี้มาเพื่อมาฝัง
เราต้องเราต้องทำงานกับทางโรงงานจิวเวลรี่ค่ะค่ะ
อา อ๋อ ก็คือ ก็คือสั่งทำตัว ตัวเรือนมาเพื่อมาประกอบ คือทำปีกแมงทับขึ้นมาก่อน อ่าตัดเป็นเครื่องประดับก่อนใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะ เรา เราออกแบบก่อน
ครับผม
ค่ะว่าเราต้องการให้เครื่องประดับมีหน้าตาแบบไหนค่ะแล้วเราก็ตัดปีกแมลงทับตามสิ่งที่เราต้องการ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็ไปสั่งตัวเรือนตัวที่เป็น
แล้วก็ไปฝังเข้าตัวเรือน
ที่เป็นเครื่องเงินอะไรพวกนี้มาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมเซตนี้มีชื่อว่า
เซตนี้มีชื่อว่า Irides ค่ะ Irides เนี่ยมาจากคำว่า
เอ ดี เอ ครับ
iridescent ก็คือการเหลือบสีของปีกแมลงทับซึ่งเป็นธรรมชาติ
อ๋อก็คือเล่นอ่าเล่นสีออกมาโอเค
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงถึงหายากกว่าปกติแมงทับสีนี้ที่มันออกส้มๆเหลือง
คือแมลงทับเนี่ย
ๆครับ
สีเขาจะเป็นธรรมชาตินะคะ
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยปีกเนี่ยสมมติเราซื้อปีกมาเยอะๆใช่ไหมคะเราจะเจอสีส้มเนี่ยน้อยมากค่ะ
อืม อืม
อันนี้ The Art House นะคะที่ River City ค่ะค่ะ
ครับผม โอเคครับ
คืองานของก็จะมีสองแบบนะคะจะเป็นแบบงานคราฟต์ซึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะแล้วก็
ครับผม
Costume Jewelry ค่ะที่เป็นคอลเลกชันพิเศษ
ครับผมอันนี้พิเศษคือเราติดตัดเป็นชิ้นเล็กๆๆๆมาประดับเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นกำไลหรือเป็นอะไรฮะตัวนี้
ใช่ค่ะเป็นสร้อยข้อมืออันนี้ค่ะค่ะแล้วก็มีแหวน
ใช้ข้อมือครับ อืม
เนื่องจากงานคราฟต์เนี่ยมันมีข้อจำกัด
ครับ
ที่จะนำมาทำสร้อยข้อมือหรือแหวนเนี่ยยากค่ะเราก็เลยคิดขึ้นมาว่าถ้าเกิดเราทำเป็นตัวเรือนจิวเวลรี่เนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
เราก็สามารถที่จะทำให้มันหลากหลายขึ้นได้อีกค่ะค่ะ
อ่าได้
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นปีกสีเขียวเหลือบน้ำเงินที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ
ครับผม
ก็จะมีต่างหูแล้วก็แหวนแล้วก็สร้อยข้อมือค่ะแล้วก็สร้อยคอ
เครื่องประดับที่เป็นปีกแมงทับเนี่ยเป็นที่นิยมในเมืองไทยมากน้อยขนาดไหนครับ
จริงๆคิดว่าไม่ค่อยมีใครนำมาทำเท่าไหร่นะคะ
สาเหตุเพราะมันทำยากหรือว่ายังไง
อื ม ทำยากไหมจริงๆก็ค่อนข้างยากในการฝังตัวเรือนลงไปนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือคิดว่าอาจจะเป็นของที่คนมองข้ามไป
อืม
คิดว่าน่าจะแบบเหมือนอาจจะทำได้เป็นแค่งานคราฟต์อย่างเดียวค่ะที่ก้อยชอบเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าสีของเขาเนี่ยสีเคมีก็ไม่สามารถที่จะเลียนแบบสีแบบของเขาได้
อืม อืม
คือมันเป็นสิ่งที่สวยมาจากธรรมชาติเองจริงๆค่ะ คอลเลกชัน Irides นะคะก็จะจัดแสดงอยู่ที่ Art House River City ค่ะ
ครับ
ก็จะจัดแสดงตั้งแต่วันนี้ไปเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดว่าสนใจที่จะซื้อเครื่องประดับ Irides เนี่ยก็ให้มาสั่งที่นี่ได้ค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพริ้งบุญนาคค่ะ
อ่าใช่
วันนี้ก็นำเสนอ Collection Jewelry นะคะ ที่ตั้งชื่อว่า Cosmic Creatures ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากพลังของธรรมชาตินะคะ Collection นี้อันนี้นำเสนอเป็นงูสองหัวนะคะ อันเนี้ยแต่แรงบันดาลใจตอนที่พริ้งได้ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศกรีซนะคะ แล้วก็อยู่ในกระท่อมเล็กๆ แล้วก็อยู่แต่กับธรรมชาติไม่ได้เห็นผู้คน วันๆก็จะเห็นแต่สัตว์นู่นนี่ แล้วก็รู้สึกอินกับ Greek mythology แล้วก็งูสองหัวเนี้ยก็จะมีพลังในทางด้านเหมือนแบบ ฟื้นฟู healing อะไรต่างๆ เราพริ้งก็รู้สึกว่างูเป็นอะไรที่คนจะกลัว ก็อยากจะมาพลิกให้เอาพลังของมันอะเป็นเป็นอะไรที่ positive ที่น่ารักที่ที่แบบเติมความสดใสความสุขมากกว่า ก็เป็นงูที่น่ารักที่ไม่ได้น่ากลัวนะคะ แล้วก็จะมีสีสันของพลอย semi precious นะคะ อย่างเช่นชิ้นนี้เนี่ยสีเขียวเป็น peridot นะคะ แล้วก็มีอันนี้สีสีเหลืองก็จะเป็น citrine เป็นพลอย semi precious ทุกชิ้นนะคะ แล้วก็งานนี้ก็ทำโดยช่างไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวเรือนเป็นทองเหลืองชุบทอง ชุบ rose gold แล้วก็ชุบ black rhodium ค่ะ แล้วตัวตากับลิ้นก็เป็นงาน enamel paint มือค่ะ ก็อยากจะให้ผู้สวมใส่ได้แบบรู้สึก energy พลังจากธรรมชาติสีสันของพลอย เพื่อที่จะมาเหมือนแบบเติมพลังให้เราในชีวิตประจำวันเพิ่มเติมความสดใสเติมความสุขเติมพลังจากธรรมชาติค่ะ ซีรีส์นี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจก็คือนกฮูก
อืม
อันนี้ก็ก็ดีไซน์ตอนที่อยู่ที่กรีซเช่นกันค่ะ เราก็มีนกฮูกมาเยี่ยมบ้านทุกวันเราก็มองเขา
อืม
เขาก็มองเรา เขาก็ส่งเสียง เราก็รู้สึกตายแล้วนกฮูกเป็นสัตว์ที่มีพลัง เราก็อยู่ใน mythology ของกรีซด้วย แล้วก็เช่นกันที่อยากให้นกฮูกเรามี มีความสนุก มีความน่ารัก มีอารมณ์ขันนิดนึง ก็เป็นนกฮูกที่น่ารัก แล้วก็ใส่เราจะจะมีความสุข มีชีวิตชีวาค่ะ เขาก็จะมีตาสองตา ซึ่งบางทีก็จะสีไม่เหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็เป็น onyx กับ ruby นะคะ นกฮูกตัวนี้ตาเป็น amethyst กับ peridot หรือนกฮูกตัวนี้จะมีตาเป็น citrine กับ amethyst นะคะ แล้วก็มีเป็นสร้อยนะคะ
อืมเป็นที่นกฮูก
ค่ะ อันนี้ก็แบบว่าเป็นลูกเล่น inspiration ก็เป็นหางหรือเป็นขนนกอะค่ะ
เอามือเอามือบัง
มีตุ้งติ้งนิดนึง
อ่าโอเค
ค่ะ
อ่าสวยครับสวย
<laughs> ก็พิงอาจจะเป็นคนที่รักสีสัน รักธรรมชาติ
อืม
เราก็ต่อนะคะ ส่วนคอลเลกชันนี้ อันนี้ก็อันนี้ต่อเนื่องมาจากนกฮูกนะคะ ก็จะเป็นตุ้มหูค่ะ
ครับ อืม
ก็ inspiration เดียวกัน ก็สามารถใส่ได้แค่ข้างเดียวหรือสองข้างก็ได้ หรือเล่นกับสีที่ไม่เหมือนกันก็ได้ค่ะ สีเขียวสีม่วง
ครับผม
สีแดง สีดำนะคะ กับพลอยสีต่างๆ ส่วนคอลเลกชันนี้เนี่ย bolts ก็เป็นเหมือน bolt กับสกรูอะค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่เอาเราจะมองข้ามเป็นอุปกรณ์ชีวิตประจำวัน
เหมือนน็อตใช่ไหมครับ
ใช้น็อต
น็อตตะปูอย่างเงี้ย
ใช้น็อตตะปู แล้วเอาน็อตตะปูมาทำอะไรให้มันเติมคุณค่าให้เขา เป็นอะไรที่เรามองข้ามกับกลายเป็นจูเวลรี่ที่ใส่แล้วมีคุณค่านะคะ อันนี้ก็คือเป็นงานทองเหลืองชุบทองเหมือนกันนะคะ
ครับผม
แล้วก็เป็นพลอย semi precious ทุกชิ้นค่ะ
อืม
แล้วอันเนี้ยความพิเศษก็คือเราสามารถที่จะเติมจะใส่สองอัน
อ๋อคือเปลี่ยนไปเปลี่ยน่มาได้
ใช ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนแล้วเติมได้ค่ะ
โอเค อ๋อแล้วก็เติมให้มันติดกันได้ด้วย
ใช่ค่ะ ก็เป็นเอ่อ geometry นะคะ อันนี้ก็แรงบันดาลใจก็กับธรรมชาติเหมือนกันเหมือนโมเลกุลธรรมชาตินะคะ
อืม ครับผม
หรือเป็นน็อตค่ะ เหมือนแบบพิงจะชอบเอาอะไรมา twist
ครับผม
นะคะมีสีสันแล้วก็มีความสนุกค่ะ ส่วนโซ่ทองอันเนี้ยอันเนี้ยเป็น
เป็นโซ่เลย
create เป็นโซ่เลย ก็อันเนี้ยเป็นงานทองเหลืองชุบทอง ยี่สิบสี่ เค นะคะ
ครับผม
ชุบทองปัดดำ อันนี้ก็งานช่างไทย handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
แล้วอันเนี้ยก็เอาไว้ใส่คู่กับซิ่นเดรสค่ะ แต่
อืมไว้กับสิ้น
ที่ที่ดีไซน์ไว้ใส่คู่กับซิ่นเดรส
นะ
แต่จริงๆแล้วเราสามารถที่จะใส่อย่างพริ้งใส่เป็นเข็มขัด
อ๋อ
ก็แรงบันดาลใจคือเข็มขัดที่ที่คนไทยนุ่งกับผ้าซิ่นนะคะ
อืม
ที่เป็นโลหะ เป็นเงินเป็นทองเป็นอะไร แต่ว่าความพิเศษของมันคือเราจะสามารถใส่เป็นสร้อยคอก็ได้
อื ม
จริงๆจะใส่เป็นกำไลใส่เป็นอะไรได้หมดนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะนำไป
อ๋อ
adapt หรือเราจะใส่สองทบ เราจะใส่ได้หลากหลายวิธีนะคะ
อ๋อแล้วก็คล้องครับ
ก็เล่นกับมันได้นะคะ
สวยครับ
ก็คืออยากให้คนที่ได้ใส่จูเวลรี่ของเพลงแบบสนุกกับการที่จะได้แบบทดลองเล่นกับสไตล์ของตัวเอง แล้วก็ได้แบบแสดงความเป็นตัวของตัวเองด้วยค่ะในการสวมใส่ไม่มีกฎเกณฑ์นะคะ
ขอคอลเลกชันนู้นด้วยนะ
ค่ะ อันนี้ก็จะสามารถเห็นได้ทั้งคอลเลกชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอลเลกชันงูสองหัวหรือนกฮูกนะคะ หรือตัวน็อต แล้วก็ซิ่นซิ่น belt ที่เป็นเป็นโซ่ทองนะคะ ก็สามารถ
อ๋อก็คือรวมอยู่ในนี้หมดเลย
รวมอยู่ในนี้หมดเลยใช่ค่ะ ก็จะเห็นเรื่องราวครบถ้วนค่ะ
ผมชอบตัวอันนี้นะมันมันเหมือนตัวอะไรนะเมื่อกี้คุณบิงพูดผม
เป็นงูสองหัวค่ะ
เป็นงูสองหัว
ใช่ แต่เป็นงูที่ที่ใจดี
อืม
เป็นงูที่ไม่กัดแต่เติมพลังให้ผู้สวมใส่ค่ะ ฝากนะคะก็ขอเชิญทุกท่านมาดูผลงานของพริ้งนะคะ แล้วก็ศิลปินท่านอื่นๆด้วยนะคะ มีแต่ของสวยๆ งามๆ ของที่ให้แรงบันดาลใจเราทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ที่ The Art House นะคะ ออยู่ชั้น สอง ของ River City ค่ะ มามาชมกันเยอะๆนะคะมาทักทายกันจนถึงสิ้นมกราค่ะ
ถึงวันไหนครับ โอเค
เราก็ฝากแบรนด์ซูเซตด้วยค่ะ Suset Official ใน ไอ จี ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับ